สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามข่าวลำสนธินะครับวันนี้เราติดตามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคนใหม่เพื่อที่จะไปเยี่ยมในเรื่องของสถานการณ์
นายกแล้วถ้าเกิดน้ำมันมาอีกมันพัด
น้ำท่วมนะครับในพายุโนรูที่ผ่านมาซึ่งวันนี้นะครับไปเยี่ยมในพื้นที่นะฮะที่ตำบลกุตเพชรนะฮะซึ่งไปดูฝายที่เกิดการชำรุด
สภาพเดิมที่มันก่อมันพังเนี่ย
จากกระแสน้ำพัด
มันเป็นปูนเป็นอะไรอย่างเงี้ย
น้ำล้นสปริงเวย์มาจากในส่วนของอ่างกุตเพชรนะครับเดี๋ยวเราไป
เป็นดิน อ๋อ
ฟังกันในเรื่องของการที่ผู้ว่า
คือคือเป็นแค่ ที่ว่าเป็นโครงสร้างคอนกรีตแค่เฉพาะตรงนั้น
คนใหม่ลงเยี่ยมพื้นที่กันครับ
อ๋อก็คือดินแบบนี้
สำหรับสถานการณ์ในครั้งนี้นะครับในส่วนของนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
ปัญหาจะน้อยลง
กุตเพชรก็ได้รายงานในเรื่องของสถานการณ์แล้วก็
แล้วก็มาวิ่ง ดูแบบ
ในส่วนของท่านสสเกียรติเหลืองขจรวิทย์นะครับสสพื้นที่
พอเราถมไปยังไงก็ขาดนี่ครับน้ำมันกินได้
ก็ไปรายงานสถานการณ์เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในส่วนของอำเภอลำสนธิโดย
มันระบายไม่ทัน
ครับ
นายดุสิตศิริวราศัยนายอำเภอลำสนธินะครับก็มีข้อมูลในเรื่องของภาพรวมทั้งอำเภอรายงานให้กับท่านผู้ว่าด้วยครับ
ท่านผู้ว่าลองไปชมดูหน่อยนะ ไม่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 ไกลฮะครับแป๊บเดียวครับ
จากนั้นนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้เดินทางไปที่สันเขื่อนของอ่างกุตเพชรเพื่อดูสถานการณ์น้ำและฟังรายงาน
ก็จะมาลงที่อ่างตะเพชรก่อน แล้วก็ค่อยไหลลงมาผ่าน คลอง
จากสถานการณ์
นะครับคลอง
ตอนตอนตอนนี้เรายืน
ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ดูในเรื่องของ
สาย อ่าเรียกไฟหนองรีนะครับแล้วก็ไฟบ้านโพ
การแก้ไขปัญหาในอนาคต ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะครับจากในเรื่องของปัญหาน้ำท่วมใน
แล้วก็ที่เป็นของกรมชลคือโครงการ
หก ตำบลของพื้นที่อำเภอลำสนธินะครับ
ก็จะมีฝาย สามบ้านในโต๊ะนะครับ ก็
ต้องปล่อย
ครับ
อ่า
พอป่าสักดันเนี่ย
มันจะมีฝนอีกไหมวันนี้
ก็เมื่อคืนตกอีกยี่สิบห้าครับยี่สิบห้ามิล ก็น่าจะจากกรมอุตุก็จะถึงวันที่สี่ตุลาฝนจะอยู่ วันนี้ก็แล้ว
ฝั่งเนี้ยครับ
แต่ท่านหมายถึงว่าจากนี้ไปเนี่ยควรจะขุดทั้งหมด
มาถึงครับควรขุดทั้งหมดนะครับ เปิดให้กว้างขึ้น
จริงควรขุดตั้งแต่นี่นะครับยันยันป่าสักเลยครับหกสิบกิโล
ข้างบน ครับ
ก็คืออย่างนี้ฮะ อ่าบริเวณตัวเนี้ยที่ที่ขุดไว้ หนึ่งจุดสาม ครับก็คือเป็นการทดลอง แล้วก็ทางอธิบดีกรมชลอ่ารองอธิบดีกรมชลกับรองอธิบดีกรมเจ้าท่าครับ
แอดมินเพจข่าวลำสนธินะครับได้อธิบายถึงเส้นทางน้ำ
เขาให้ทำโครงการไปทั้งหมด
ให้กับท่านผู้ว่า
หนึ่งพันล้าน ให้เป็นงบประมาณต่อเนื่องครับในปีในปี
ได้ทราบถึงแนวทางในเรื่องของการ
สองพันห้าร้อย
แก้ไขแล้วก็
หกสิบสี่ที่ผ่านมาครับที่ว่าลงพื้นที่
ในเรื่องของโครงการที่กรมเจ้าท่านะครับได้เข้ามา
อ่าลงพื้นที่ที่สะพานหนองรี เขาแนะนำทางปลัดบอกว่าให้ทำโครงการไปเลยตลอดสายแต่ว่าเป็นงบต่อเนื่อง
ขุดลอกคลองหนึ่งจุดสามกิโลเมตรเพื่อเป็นโครงการทดลองแล้วก็ในส่วนของปัญหา
แล้วก็ให้ในส่วนของจังหวัดผลักดันเรื่องนี้ครับ
คลองตื้นเขินตลอดสาย
ก็คืออย่างนี้ครับท่าน
หกสิบ กิโลเมตรเดี๋ยวไปฟังกันครับ
ปลัดของใคร
เอ่อก็คืออย่างนี้ครับอ่าโครงการเนี่ยมันจะต้องมันจะต้องมันจะต้องออกไปจากที่เอ่อพื้นที่ที่มีปัญหานะครับก็คือปลัดอบตต้องส่งให้กับในส่วนของอำเภอ นะครับเพราะเพราะตอนนั้นน่ะมันตำแหน่งมันว่างนายกมันว่างครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วคราวนี้เขาก็อ่าทางอธิบดีรองอธิบดีก็เลยแนะนำว่าให้ใช้โอกาสนี้ที่เกิดปัญหาเนี่ยในการของงบประมาณเป็นงบประมาณต่อเนื่องไปเลยอ่ากรมเจ้าท่าเขาก็เลยมาขุดให้ครับเพราะปกติเนี่ยเอ่อกรมเจ้าท่าไม่เคยเข้าเลยครับมีแต่กรมชลตอนนี้กรมชลงบน้อยกว่ากรมเจ้าท่าตอนนี้เขาก็เลยว่าให้ทำงบต่อเนื่องไปเลยครับห้าปีสิบปี
อืม
ครับเพื่อให้ให้ตลอดสายเลยครับหกสิบกิโลแต่คราวนี้ที่เราเสนอไปเพราะว่าเราต้องการแก้ปัญหาเรื่องการน้ำท่วมในพื้นที่เนี่ยในส่วนของตำบลนี้แต่ถ้าแต่ถ้า
อืม
อยากให้ได้เลยครับคือหก หกสิบแต่ว่าคือให้ขอเป็นงบต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับแล้วปัจจัยที่อยากจะขอเพราะว่าถ้าน้ำตัวนี้ลงเร็วเพราะว่าเวลาเวลาพายุมาครับมันจะเข้าโขงเจียมกับสกลอุบลเนี่ยมันจะวิ่งผ่านไปเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์จะมาล่าเราเนี่ยสองวันก็คือทุกปีนะครับพอเวลาเราตกปุ๊บ
หมายถึงจากวิเชียรบุรี
ใช่ครับจากจากแม่น้ำป่าสักต้นน้ำเลยครับ
อืม
เวลามันมาจากขึ้นจากบกมาปุ๊บเนี่ยเราจะตกก่อนสองวันท่วมก่อนสองวันแล้ววิเชียรน้ำวิเชียรถึงจะมา
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราระบายน้ำได้เร็วเนี่ยเราจะวิ่งก่อนหน้าเขาลงแม่น้ำป่าสักแต่คราวนี้มันวิ่งช้าครับมันก็เลยไปประจวบเหมาะกับแม่น้ำป่าสักมันก็เลยทำให้เออเดือดร้อนห้าตำบลเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเรานะครับถ้าเราลอกจากตัวนี้ก่อนนะครับมันจะวิ่งลงเร็วเพราะตัวนี้มันยังไม่ได้ลดเออไม่ได้เพิ่มระดับเพราะฉะนั้นมันวิ่งลงเร็วปุ๊บมันจะวิ่งก่อนหน้ากันเลยครับ
อืม อืม
พอก่อนหน้าไปแล้วตัวนี้มาปุ๊บไม่ทันแล้วครับไม่เออละเพราะฉะนั้นมันก็จะลอดชัยบาดาลด้วยลอดหนองเยโตะบัวชุมนาสมด้วยเพราะฉะนั้น
ที่ที่ว่าเสนอขอเนี่ยปีอะไรนะก็ช่วงหกสามหกสี่อะเดี๋ยว
เอ่อเสนอขอวิกฤตจริงๆที่มันท่วมตลาดหนองลีสองเมตรนะฮะก็คือหกสี่คือที่ว่าหน่วยงานเห็นปัญหาเลยเพราะว่ามันท่วมเยอะแล้วคนตายห้าคน
อืม
ครับท่านก็เลยลงพื้นที่มาปกติท่านอธิบดีไม่เคยลงพื้นที่หนองลีท่านก็ลงพื้นที่มาดูจริงเลยแล้วท่านก็แนะนำแล้วผมก็ลงเพจข่าวไว้แล้วว่า
แล้วมันมันทำไปถึงไหนที่ท่านว่าไอ้ที่ว่าแผนระยะขอระยะยาวพันล้านอะไรเนี่ย
ก็คือท่านท่านบอกว่าให้ให้นำเสนอผ่านอำเภอผ่านจังหวัดนะครับให้ทำแผนระยะยาวจากนี้ลงไปเลยครับว่าเอ่อมันดำเนินการแบบไหน
มันคาบเกี่ยวกี่อำเภอเนี่ย
ยาวถึงไหนถึงชัยบาดาล
เอ่อทั้งทั้งหมดสองอำเภอครับ
มีชัยสองอำเภอฮะชัยบาดาลลำชีสองอำเภอ
ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ
ทีนี้ทีนี้มันจะต้องอยู่ในแผนน้ำอะว่ะของสทนช
ต้องต้องอยู่ฮะอยู่ต้องอยู่
ป่ะ เออ
ได้ครับ
มันจะต้องเข้าคณะกรรมการน้ำจังหวัด
ได้ครับ
แล้วได้พิจารณาไปบ้างหรือยังผมไม่ทราบอันนี้ต้องถาม
อ๋อ คืออย่างนี้ครับท่านพอปัญหามันเกิดหกสี่ครับมันก็มีการเตรียมพร้อมครับแต่เพียงแต่ว่าเอ่อยังไม่มียังไม่มีการที่มาทำวอลลุ่มในเรื่องของการแก้ปัญหาภาพรวมครับมันยังไม่ได้เสนอทางผู้ว่าให้เป็นภาพรวมทั้งทั้งทั้งหมดทั้งอำเภอครับ
แล้วคนที่จะสำรวจประมาณการค่าใช้จ่ายเนี่ยใคร
เอ่อก็จะมีกรมชลกับกรมเจ้าท่าครับสอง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 ที่ครับแต่ว่ามันต้องมันต้องให้ทางส่วนกุตเพชรเขาลวกลำสนธิหนองลีทรัพย์สมบูรณ์แล้วก็หนองเยโตะครับรวมรวมกันเพื่อให้ให้บูรณาการทั้งทั้งหกสิบกิโลเนี้ยแล้วร่วมกันนะครับสามารถขอได้แต่ว่าขอให้มันได้ประโยชน์กับชาวบ้านก็คือเขาเขาก็บอกมาลักษณะนี้แต่เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มต้นเรื่องนี้ครับก็มีแต่ท่านสสไปพูดในสภาให้เพื่อเพื่อดึงดึงงบประมาณไว้ก่อนเพื่อให้เพื่อให้ชะลอว่าเออเราต้องเผื่อไว้ให้นะอ่าผมก็เลยเอาเอาเอาหลักฐานที่ท่านพูดพันล้านเนี่ยลงเพจข่าวไว้เพราะว่าจะได้คือท่านแนะนำว่าให้ให้เอาโอกาสเนี้ยในการของงบประมาณ
อืม
ครับประมาณนี้ครับเรียนเรียนท่านประมาณนี้
โอเคอ่ะ
แล้วก็นี่เป็นข้อมูลครับทั้งหมดครับตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับที่ว่าผม
จากนั้นเพจข่าวรำสนธิได้สรุปรวบรวม
เอ่อผมทำเอ่อสำรวจประมาณการให้ท่านนายอำเภอตั้งแต่รุ่นแรกครับ
ปัญหาน้ำท่วม ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
แล้วก็รวมมาจนถึงปีหกห้าครับ
ถึง สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า
ถ้าแล้วเดี๋ยวมีไฟล์
ให้กับผู้ว่า
นี่อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออ่างเนี่ยครับตัวปัญหาที่ท่วมหนองรีครับก็คือ
เพื่อเป็นข้อมูลในเรื่องของการแก้ไขปัญหา และการพัฒนา
ฝายหนองรีที่ทางส่วนของกรมเจ้าท่าได้
คลองลำสนธิ ให้เกิดปัญหาน้อยที่สุดในอนาคต
ได้จัดสรรแล้วท่านผู้ว่า
และเป็นการของงบประมาณ
ผลักงบจังหวัดมาประมาณสองล้านห้า
ในส่วนกลางโดยผ่านจังหวัดลพบุรี
ผ่านมาให้ครับ แล้วก็ สร้างเพิ่งเสร็จเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าก่อนโนรูจะมาวันเดียวมันถึงมันถึงไม่รอดอะครับใช่มันเป็นปิดเปิดไฟฟ้าครับ
ทำเป็น ทำเป็นตัวปิดเปิดปิดเปิดน้ำไฟฟ้า ประตูไฟฟ้าครับ
คือคือคือตัวฝายเนี่ยมันเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่มันชำรุดทรุดโทรมเปิดด้วยด้วย
ครับ
ด้วยมือครับ
ด้วยด้วยมือ
ไอ้มือหมุน
ครับ
ใช่ครับ
อืม
ต้องใช้คนยี่สิบคนเปิด
ก็ได้งบมาแล้วก็ดำเนินการเสร็จไปแล้วฮะตอนนี้เป็นไฟฟ้า
ตอนนี้ไฟฟ้าแล้ว
ขนาดไฟฟ้านะท่านใช้เวลาสิบสองชั่วโมงในเมตรยี่สิบแต่ถ้าใช้คนนะสามวันยังไม่ได้เมตรยี่สิบเลยครับ
หมายถึงว่าในการจะดึงเขาขึ้นมา
ปิดเปิด
ใช่ครับ
ครับ ปิดเปิดน้ำ
ตอนนี้เราต้องเปิดล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมง
เฮ้ยขนาดนั้นนานขนาดนั้นเหรอไฟฟ้า
ใช่ครับใช่ครับ
รอบละมิลใช่ไหม
แล้วเอ่อเอ่อชั่วโมงหนึ่งมันจะได้สิบเซนครับ เขาใช้เกียร์ช้าครับเพราะว่าชลประทานที่ออกแบบมาเขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะกระทบกระเทือนกับตัวตัวสันฝายแล้วก็ตัวตัวเอ่อตัวเฟือง
อืม
ครับ
อืม
งานนี้ครับเป็นคนให้ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับปริมาณน้ำ
อืมอืม
ครับ อันนี้ก็
แล้วท่านคือใครเนี่ยข่าวลำสนธิเนี่ย
คือผมอ่ะเป็นเป็นเอ่อคนที่เกิดที่นี่แล้วก็เจอน้ำท่วมมาเนี่ยตลอดชีวิต และคราวนี้เอ่อพอเราร้องไปเสียงเรามันไม่ดังพอมันเพิ่งมาดังตอนปีหกสี่เพราะว่ามันท่วมสองเมตรตายห้าคน
อ๋อ นี่ท่านพูดดังนะไม่ดังไม่เบาหรอกเออ
ครับท่านพอดีว่าเห็นเห็นท่านมามาประจำอยู่ที่ที่นี่ครับก็เลยอยากจะให้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ
อืมอืม
แล้วก็จะได้จะได้แก้ปัญหาได้ถูกนะครับเพราะว่าทางท่านสสก็ช่วยดึงช่วยดึงไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
อืมอืม
ถ้าหกหกท่านนายอำเภอขอไปแล้วคราวนี้หกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยครับก็ต้องอาศัยท่านผู้ว่าแล้วครับ
ไอ้ไอ้ ไอ้ฝ่ายเลขาของ ไอ้ไอ้คณะกรรมการน้ำจังหวัดเนี่ยใครอ่ะต้องคุยกัน
มันเป็นโครงการใหญ่ แต่ที่ถ้าก็ต้องซอยเอาตรง
ใช่ใช่
ใช่ครับซอย
ที่ที่แคบที่สุดตรงไหนก่อนเรื่องตรงนั้นก่อน
เอาเอาพื้นที่ที่เสียหายมากที่สุดก่อน
อ่าเอาตรงที่จุดที่มันจุด
ครับแล้วเราค่อยไล่ขึ้นมาครับ
ค่อยไล่ขึ้นมา ถ้าทำทั้งสายเลยมันยาก
ไล่ขึ้น ใช่ครับต้องตัดเป็นท่อนนะครับ
ปาบาฮะแต่หมายถึงว่าก็อย่างที่น้องก็พูดผมก็เห็นด้วยนะก็ทำเป็นแผนใหญ่ไปทั้งหมด
ใช่ครับ
ครับ
สมมติว่าเงินได้มาทีละส่วนที่ก็ทำทยอยท
ใช่ครับ
ครับ
ำใช่ไหมก็ต้องว่าอย่างนั้นนะเพราะมันคงได้ทั้งก้อนเป็นไป
ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอก
ครับ
อาจจะปีละห้าสิบล้านปียี่สิบปีเราก็เอาครับเรารอได้ครับเพราะเราอยู่กันมากันเป็นร้อยปีแล้ว
อ่า เออ อ่า
ครับ
ตรงปัญหาก็เรารอได้ครับ
ห้าสิบปีเราตายกันหมดแล้วนะ
ใช่ครับทำไม่ให้ลูกหลานครับตาย
อ๋อ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมดูดูในแผนของจังหวัดอีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวชวนกับสำนักงานจังหวัด
ทำให้ลูกหลานครับ ใช่
ก็ ยังไงก็จะปรับแผนให้มันยาวทั้งเส้น
จบแล้ว
นะครับ
อืม
ช่วงเป็นช่วง
โอเค
และหลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดได้ดูแนวทางการปฏิบัติในเรื่องของฝายยางบนสปินเวย์ในการปิดเปิดในครั้งนี้ และต่อมาเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกา
แล้วในพื้นที่เขาแจ้งเตือนชาวบ้านด้วยวิธีอะไร
ได้รายงานถึงสถานการณ์
ทางทางสถานีตายก็
ปริมาณน้ำในพื้นที่ที่ไหลลงอ่างกุตเพชร
ในหกเสียง
คือมันอย่างนี้นะผม
ให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
พูดกร มีประสบการณ์นครนายกเนี่ย
ได้ทราบถึงทิศทางของน้ำในการลงอ่างกุตเพชร
เราก็มีกลุ่มไลน์กับ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดได้แนะนำในเรื่องของการสื่อสารให้กับประชาชนนอกจาก
สถานประกอบการโรงแรมรีสอร์ทที่อยู่ติดริมน้ำเนี่ย แต่เวลามันมีสถานการณ์มันคือเขาไม่อ่านเพราะมันเวลานอน
ที่จะสื่อสารทางหน่วยงานราชการหรือระบบราชการเท่านั้นโดย
ใครมันจะไปดู คือไอ้กลุ่มไลน์ก็โอเคมีประโยชน์แต่มันต้องมีมันต้องมีมากกว่าหนึ่งระบบ
ต้องการให้มีการสื่อสาร ในส่วนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการแจ้งเหตุ
รถเคลื่อนที่
มันต้องมีมากกว่าหนึ่งระบบ
ให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบ
ถูกไหมยามวิกาลใครมันจะมาดู
ในเรื่องของภัยพิบัติหรือในเรื่องของเหตุต่างๆที่จะเป็นเหตุ
ไม่ทางหรอก
ของของ
เร่งด่วนเพื่อให้ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในอำเภอ
อืม
ตัวตัวตัวอำเภอจะเป็น
ลำสนธิด้วย
center ทางราชการเนี่ยฮะเขาจะแจ้งมาตลอดว่า
ถูกถูก
น้ำมาเยอะมาเยอะฮะ
ไอ้เจ้าหน้าที่พวกเราเจ้าหน้าที่มัน alert
ครับตัวอำเภอเป็นศูนย์บัญชาการ
แต่ประชาชนก็ทำมาหากินเวลาพักผ่อนเขาก็นอนแล้ว
ก็คอยสั่งการตลอดเวลา
อันนี้อันนี้ต้องต้องต้องไปคิดเรื่องนี้ด้วยเปล่าอันนี้ได้ประสบการณ์ตรงอ่ะ
มันก็เลยประสบเหตุน้อยครับ
นายครับขอขอเสริมนิดนึงครับก็คืออย่างนี้ครับเอ่อในส่วนของเพจข่าวลำที่ครับมันจะมีประชาชนที่ติดตามเราอยู่ประมาณ สองหมื่น มันจะมีพื้นที่ของลำสนธิกับชัยบาดาลแล้วก็ตอนตอนที่ตอนที่เรารายงานครับมีเพิ่มออกมาอีก
อืม
สองพัน กว่าเพราะฉะนั้นพื้นที่อะครับเขาจะติดตามกับเพจด้วยแล้วก็จะถูกส่งมาจากท่านนายอำเภอแล้วเสร็จแล้วผมก็จะลงข่าว
อ่า
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราจะติดตามยี่สิบสี่ชั่วโมงครับชั่วโมงรายงานชั่วโมงรายงาน
นั่นน่ะ
คอยไปตีสี่ตีห้าไปดูน้ำไป
ชั่วโมงรายงาน ครับก็คือ
อืมอืม
มันมันเลยทำให้เราลดความสูญเสีย
อืม
ได้ได้เยอะครับ
อืม
อันอันนี้ก็เป็นตัวเสริมให้ให้กับท่านนายอำเภอครับก็คือช่วยช่วยนายอำเภอครับ
อันนี้ใส่หลวงพ่ออะไรนะหลวงปู่ทวด รุ่นไหนอ่ะ
<laughs> ครับรุ่นศิริกิติ์ครับ
ต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เดินทางไปที่
แล้วแล้ว เขาเขาอยู่บ้าน
ที่ว่าการองค์การบริหารส่วนตำบลลำสนธิเพื่อเยี่ยมผู้ประสบภัยที่อยู่ในศูนย์พักพิงขององค์การบริหารส่วนตำบลลำสนธิ
เนี่ยเนี่ยที่มาอยู่เนี่ยหมายถึงนอนที่นี่นอน เอาละเอาละเอาละ
และ ได้มอบถุงยังชีพและกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชน
อ่ะมองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
ที่อยู่ในศูนย์พักพิงด้วย
นะครับ สู้สู้สู้นะคนเดือดร้อนเป็นล้านนะตอนเนี้ย ภาคอีสานหนักกว่าเรา อีสานหนักกว่าเรา อ่าแล้วอุบลเนี่ยจะหนักหนาเลยอุบล
มาอยู่ที่ศูนย์ด้วยหรือเปล่าคะ แล้วที่บ้านที่บ้านท่วมสองชั้นหรือชั้นเดียวคะ ชั้นเดียว ชั้นแล้วก็ท่วมท่วม แค่เองแค่หน้าอก โอ้อยู่ไม่ได้แล้วค่ะ แล้วที่บ้านมีคน
แล้วนี่อยู่กันกี่คนที่บ้าน มานี่หมดเลยไหม
มานอนนี่
อันนี้พื้นเพคนแถวเนี้ยเป็นคนไทยไทยพวนอะไรยังไงไหม
ไทยแท้
ไทยพวน
ไทยแท้แล้วก็เป็นอีสาน
อีสาน
อีสานประมาณครึ่งหนึ่ง
อืมแล้วแล้วแล้วไทยพวนของเราอยู่ตรงอำเภอไหน
บ้านหมี่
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 ที่นี่จะเป็นคนสี่จังหวัดท่านมีโคราชสระบุรีลพบุรีชัยภูมิอ่างทองสิงห์บุรี
อ่างทองมา
ใช่ครับ
ตรงนี้ด้วย
ใช่ครับ
นครสวรรค์อ่างทอง
ครับ
เยียวยาความเสียหาย แล้วตรงนี้ก็ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยที่เมื่อวานพี่เซ็นสี่สี่ฉบับรวมตรงนี้ด้วยไหมใช่ครับ
ตอนนี้ต้องเตรียมข้อมูลและเกษตรต้องเตรียมแล้วท่านต้องเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่
เตรียมเลยนะ
ปีนี้คนย้ายไม่ทันนะคะ ย้าย
ท่วม
แต่
อำเภอก็
ปีแล้วไม่ทันนะคะได้รับผลกระทบ
อันนี้หมายถึงที่ลำสนธิ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันน้อยจังอ่ะ
คือมันจะเป็นเส้นทางน้ำจากอ่างเพชรลงไปด้านอยู่ในฟากของของเรียกว่า น้ำหลากมันจะเป็นแค่น้ำหลาก
เออแล้วผมแปลกใจอีกอันนึงนะ เขตการปกครองลำสนธิทำไมมันเหมือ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 นหนอนเลย
มันยาว
มันเหมือนหนอนอ่ะทำไมอ่ะ
คือคืออย่างนี้ครับ
ใครรู้เหตุผลไหม
มันมันเป็นอย่างนี้ครับเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นมันเป็นสระลีเป็นมณฑลอยุธยาคราวนี้มันอยู่ในซอกเขา
โอ้ยนี่รู้เยอะเลย
ครับก็ก็ผมเขียนเขียนไอ้ประวัติของลำสนธิครับมันอยู่ในซอกเขาทีนี้พออยู่ในซอกเขาเสร็จแล้วเนี่ยปีสองสี่แปดแปดสามครับก็เลยโอนมาให้ทางส่วนของลพบุรี
ทำพศได้อีกอันนี้ไม่ดำน้ำ
ใช่ครับ ไม่ดำน้ำครับ
อืม
ก็คือโอนมาให้ลำสนธิเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะทางเอ่อเรือมันใช้ทางเรือแต่พอใช้ใช้ทางถนนเนี่ยมันใกล้เมืองลพบุรีมากกว่า ครับเป็นอย่างนั้นครับ
คือคือคือในความรู้สึกผมดูจากแผนที่อ่ะ มันน่าจะไปอยู่ชัยภูมิบ้างบางส่วน
เออขึ้นจากชัยภูมิ
มัน มัน
เพชรบูรณ์บ้าง
มันติดเขาครับนายมันมันต้องข้ามเขานะครับที่ที่นายเห็นน่ะมันคือเขาขนาบข้างสองข้างนะครับ
ทางลาดต้องมาทางนี้
คือถัดไปก็จะเป็น
ใช่ครับทางลาดมันต้องเป็นสระบุรีกับลพบุรีเท่านั้น
อ๋อนี่คือเหตุผลที่มันต้อง
สิบกว่า
ใช่ครับ
มาขึ้นกับลพบุรี
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะมันไกลมากเลย
ใช่ครับร้อยยี่สิบหกโลครับประมาณนั้น
ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เดินทางไปดูในเรื่องของการ
ยังไงครับท่าน
อันนี้คือที่งบที่ว่า
ก่อสร้างประตูระบายน้ำแบบไฟฟ้าของฝายหนองลีและได้ดูเรื่องของการ
ที่ทางไอ้กรม กรมเจ้าท่าที่มาลอกไปประมาณ
อ๋อ
ขุดลอกคลองลำสนธิ
หนึ่งกิโลสาม ถ้าลอกได้แบบนี้มันก็จะโล่งน้ำก็ระบายได้ดี
ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่มีการส่งโครงการ
อันนี้อันนี้ไม่ได้เก็บหมายถึงลอกดินขึ้นมาใช่ไหมอ่ะ
ให้กับในส่วนของกรมเจ้าท่า
ลอกดินแล้วลอกดินออกไปเลย
และผลักดันให้เป็นงบประมาณ
ที่ขึ้นขึ้นพีคสุดอะครับก็คือเสมอสันปูนครับ
ต่อเนื่อง ให้ถึงแม่น้ำป่าสัก จึงเข้ามาดูและกำหนดแนวทาง
ก็คือถ้าเกิดว่าบานประตูนี้เปิดไม่ได้เนี่ยมันจะมันจะล้นสอง
และให้ปภ
อัน
ข้างเลย
นำโครงการนี้เข้าสู่แผน
นี้คุณที่คุณบอกว่าชั่วโมงขึ้นวันนิดๆคืออันนี้เหรอ
สทนช
ใช่ครับตรงนี้ครับ
เพื่อเป็นการของงบประมาณ
ตัวเนี้ยครับ
ที่ว่าเป็นไฟฟ้าแล้ว
ในการ
ใช่ครับตัวเนี้ยก็คือชั่วโมงละสิบเซน
ทำแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนที่เจอปัญหาความเดือดร้อนในทุกปี
ครับ อันนี้ไฟฟ้าแล้วนะครับเพิ่งเสร็จ ครับ
เพราะปีแล้วมันเสีย
ในฤดูฝน
ครับใช่มันเปิดไม่ได้
ใช้ไม่ได้ใช้ใช้เงินของจังหวัด คือไอ้ช่วงแรกปีหกห้ากับหกหกที่ทำเนี่ยเจ้าท่าเป็นคนดำเนินการเอง
นั่นเลยใช้เงินเท่าไหร่
เนื่องจากการบริหารการ ล้านกว่าหรือสองผมไม่แน่ใจตัวเลขเป็นที่ถามครับแต่นี่เขาบอกว่าตัวนี้จะเป็นการที่นำร่องก่อนให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเนื่องจากติดปัญหาที่ดินไปวางตรงขอบคลองมีปัญหาชาวบ้านคนไม่ยอมไม่ยอมซึ่งตอนนี้ชาวบ้านเริ่มตระหนักแล้วว่า ให้ละให้พื้นที่ละน้ำท่วมละ
ใช่ ใช่ครับใช่
ก็จะคุยเดี๋ยวผมเชิญทางเจ้าท่ามาคุยรอบหนึ่งว่าจะทำเป็นแผนยาวโดยใช้จ้างเหมาเลยทีนี้ จ้างเหมาคือจ้างเหมาคือผู้รับจ้างแต่ตอนนี้คือเจ้าท่าทำเองก็ค่อยๆทำไป ใช้เงินของเขา
มันต้องมีเงินอื่นมาสมทบด้วย
ครับอันนี้คือของเจ้าท่าเองทำเอง ครับ
แล้วต้องถ้าเกิดถ้าว่าเป็นถ้าเป็นเหมา ก็ต้องให้นั่นเลยให้ให้ให้มีงบมาเลยวางเท่าไหร่ปีนี้กี่โลกี่โลห้าโลเป็นเงินเท่าไหร่ก็ตั้งงบมาเลย
จะทำเป็นจ้างเหมา
จ้างเหมา
ไม่ใช่เจ้าท่าทำเองแล้วครับ
ก็ดีแต่จ้างเหมาก็ต้องคือต้องท้องถิ่น ที่เบิ้มก็ต้องไปคุยกับชาวบ้านที่ดี
ตามแนวเลย
ตัดขุดไอ้เนี่ยมีเรื่องนึงที่ผมต้องพูดตรงไปตรงมานะอย่าโกงนะ เพราะว่างั้นเดี๋ยวจะเป็นประเด็น คือพอขุดดินขุดเลนพวกเราเนี่ยข้าราชการเนี่ยระบบราชการชอบขี้โกง
ครับ
ถูกไหมงั้นอย่าให้มีประเด็นเดี๋ยวก็ลงโครงการโดนทับอีก
ครับครับอันนี้เรื่องจริง
คืออันนี้ทำให้ชาวบ้านก็ทำให้มันเต็มเม็ดเต็มวง อย่าไปอย่าไปคิดพิสดาร
ครับ
เพราะ โอ้ถ้าห้าร้อยล้านนี่ลอกนี่ได้หมดเลย
ลองได้หมดเลยลูกน้ำอันนี้ไม่ไม่ถึงเลยนะถ้ามาร้อยล้านนี่ยังได้เลยนะ ร้อยล้านคุ้มแล้วจากนี้ที่ว่าพันห้าร้อยล้านนี่คืออะไรที่
เอ่อแกให้ทำโครงการก็คือในส่วนของ
จากโน้นมาเลย
เอ่อตรงไหนก็คือที่จะทำโครงการนะครับที่เขาบอกทางส่วนของปลัดรักษาการตอนนั้นก็คือว่าให้เอาโอกาสนี้ทำโครงการขอไปทั้งหมดเลยก็คืองบประมาณพันล้านไปเลยแต่ว่าจะทำได้ปีละเท่าไหร่ก็ว่าไปครับแต่ว่าขอให้ขอให้รู้ตัวเงินขอให้รู้พื้นที่ว่าเคลียร์ได้ไหมอะไรไหมให้อบตทั้งหกอบตครับดำเนินการคือทำให้เป็นระบบแล้วจะได้ขอวางใช่ครับเฉพาะลำสนธิครับเพราะมันมันกระทบสองอำเภอครับครับ
ที่
ใช่ครับ
มันมันก็ดีนะเพราะเขาทำรู้ยอดรู้ยอดจะได้บริหารได้ถูกนะครับอันนี้ถ้าไม่รู้ยอดก็บริหารไม่ถูกไม่รู้ว่าลำสนธิเนี่ยทั้งหมดต้องใช้งบเท่าไหร่แต่ถ้ารู้ยอดปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าใช้งบเท่าไหร่
เพิ่มเติมอีกนิดนึงครับก็คือว่าพอเรารู้แล้วปุ๊บเนี่ยก็จะไปส่งให้กับสทนชครับก็คือแบบให้กับทางส่วนของ การบริหารจัดการน้ำแห่งชาติที่ท่านประวิตรนั่งครับนั่นแหละครับก็คือจะต้องรวบรวมไปวางเพราะว่าจะต้องจัดสรรงบประมาณอันนี้ที่เขาแจ้งมาครับใช่ครับ
มันต้องไปอยู่ในแผนแผนน้ำด้วย
ใช่ครับแผนการจัดการน้ำครับ
แผนน้ำ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ครับ
ก็อยู่ในสนทนช
ใช่ครับ
สนชแล้วก็ซับน้ำเนี่ยเป็นเลขาต้องมีประชุมกัน
ใช่ครับ
จังหวัดจังหวัด
แล้วก็ต้องบรรจุไว้ในแผนของจังหวัด
ใช่ครับต้องต้องแล้วก็อำเภอตำบลก็ต้องมีแผนรองรับกันหมดครับ
ตำบลว่านายกก็ต้องทำไปแล้วของเราแค่ไหนแค่ไหนทำไปนะครับทำไป ท่านนายกมีอะไรจะถามท่านผู้ว่าไหม
ก็ฝากถามผู้ว่าว่า งบนี้อบตก็ ไม่มีก็จ่ายไปที่แล้วก็หมดเงินแล้ว อันนี้หมายถึงเรื่องอะไรฮะ
เรื่องเรื่องงบประมาณที่จะชดเชยของชาวบ้านเที่ยวนี้
โอ้ เดี๋ยวนี้ก็ต้องให้พอแล้ว
คือคือการช่วยเหลือของท่านท่านมาดูดีนะของคราวที่แล้วเนี่ยยังไม่ดูว่า เสียหายนี่คือเขาบรรเทาให้สามารถจะลงชื่ออยู่ได้ไม่ใช่ว่าใครท่วมจะได้เท่านี้เท่านี้ไม่ใช่นะอิงระเบียบพอมาจัดนะไม่ใช่ว่าคนนี้ตีเลยสามพันห้าพันไม่ใช่ เดี๋ยวดูทีนึงต้องดูและการช่วยเหลือของท่านเงินท่านไม่เงินไม่มีสังคมไม่มีเหรอ อ่าโอเคต้องรีบประกาศเขตประกาศเขตให้แล้ว การใช้การรวบรวมสำรวจ แต่ว่าภาพถ่ายหรือว่าความเสียหายชัดเจนก็มีมาให้ครับผมครับเพราะปีแล้วนี่ปัญหาตำบลนี้เข้ามาที่ว่า การช่วยเหลือล่าช้าไป
ครับ